กิจกรรมความเพียรพระกิ่งไพรีพินาศ เฟซบุ๊กหนุ่มน้อยคำภีร์ ศูนย์หกสาม ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและพระคาถาต่างๆ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังภะคะวะเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆนามามิ บทที่สอง อะหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิทระธัมมา ทระมาโนทานิปรมีหิจะ ทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโตปูเชมิรัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สาม สมันตาจักวาเรสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสุสนันตุสขโมกทังสักเคกเมจรูเปขิริสรัตเตจันตะริเควิธาเนทีเประเทจคาเมคารุตรุวคณะ คาหาเนเคหะวุถุมเหเขตายภูมาจยันตุเทวาชละ ทะละวิสเมยขะคันทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาบทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนัสสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนัสสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนัสสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมเมนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังตะรัตนัตตยะวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญญาอัญโยยายุค ตาคุณโยขวะปะ ปวัตตังอัสสุมิตยังหิปิตเทวะยถาติตันเตเกเอกังวินา ตะทิตะเรสมะสัมภะเวนะโลเกกะ ทาจิเรจะเรน จะปูปาปุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทัสสะ วินยูหิปันทิตะชเนหิวิน วิชัตยรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะ กะทัจจะปุปลัพพนียังเกสัจจิสุทุวิธิตังคุณากายะต ตายะ นะเมหิเยวชนะตายะสุ วิสตัมปิ สมุปัสสตังมนะสิสุทธปัสสาทธานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจ นะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุ ปารมังอภิปูชเนยังนิพพานาสิฉิกิริยา ยุปานิสยถังสัมมากิเรนสัมมณ ระโสธนาสิทธิยาจาสาธุหิ อัฏฐกุสเลหุ ปาเสวนียังปานาปา ปาเนหิจาปิสรนังคะมะเยวะเมวะตัสมาหิตังติระตังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคะเนคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปัสสันนจิตตา ตัทธานุปาริจาริยาสทารตาจาปุญเยนะทัตตาสุ เกตเน สุเกเตนะสุขีภ วเมมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุเยเจทะธัมมะ วินะธัมหิ ปนามนะภูโตโลกุตราภิสมโยนิตโยนิยะ โตสุภัชชงสุภัชชัง ตัสโสปนิสสะมะจายายะยะยัมปิโหนตุ วัตถุตเยปาริจิตโตสปาสาทาการโรบทที่แปด โยจักขุมามหามหาลาปะ ปกัตโทสามังวพุทโธสุคโตวิมุตโต มารัสสปานาวินิโมจยันโตปา เปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตัง ศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจะวินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศตุเมนตุธัมโม ทะโชโยวิยตัสสะสุสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะสารี ธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมัง รัตวรันตังศิรสานามามิโมหปัฏฐาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพะ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมัส สัทธัมมะ เนเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโช โยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสเวตัสเสวะเนเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะสาปิสุวิสุทธสีละ ศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายะ รัตถสะรัตนัตตยัตถสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตัสยสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมวานะโมการานุภา นุภาเวนะสุ สุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะ วิธิ หิ โหมิเตเชเตชวา บทที่สิบ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะอัฏฐโขจตุนังสุทธา วาสกายนานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัต วัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควะโตสันติเกปัจเจข ปัจเจกคาถาภเสยมาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยตาปินามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังภาษาเลยะอปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตราหิตาภควะโตปะ ปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิวาเททวาเอกมันตังอันทักสุเอกมันตังอธิตาโขเอกาทิเทวตาภควโตสติกิอิมังทังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัมอาคตมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขีตาเยวะอปาราชติสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุสารถีวานิตานิคหิตวาอินทรียานิรักขันติปันติตาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังทังอภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปริคังอินทิขายอันอินทขีลัง โอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทวามิมาลาจักขุมาตัน จักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโคปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังสังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตขมิสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปุ ปะริปูเรนสันติติอัฏฐโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาทัน นิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตานัสสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภิกขวิสันติ อนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเตตะปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิติสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนา ถะสาธุกังมนัสสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขภิกขเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยถาภูมาทัตตสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวลลินา โลมหังสะพุโน อุ โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนามะลาวินาพิญโยปัจจวัสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสตาสาวเกสรเนรเตเทวกยาภิงันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเอตสัมปุระหุญาณังอมนุสสานะมัทสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมั มัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุกาอหุงตจะสพเพสพัง อภิญญายะววิคิตวานัจจคุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสรณีละเตเทวกยาภิญญตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปปโส ตัส สัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานาเตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง สาตราคีราติสหัสสายขานานาติวนิโนทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานาติวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานัตติวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังภูมิพิโรราชะไคโกเวปุลสัตนิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยคานังปริยุปสาติภูมิพิโรราชะไคโกโสภคสีมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตระโขปสาติคันธพนังทิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหาปลายทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังทักขินัจจทิสังราชาวิรุ โหตปสาติกุมภานังทิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังปัจจิปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปสาตินาคานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนัง อุตรัจจทิสังราชากุเวโรตปสาติยคานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลา อิทธิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังปุริมัต ทิสังทัตตาระโขทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรทิสังจัตตารโรมหา จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทละ มานาอัทังสุวนีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนสทาอาคูวัจจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิพุโตสหจันทนาโมกมะเสโสจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสุโภ อาคูปัญจสิเขาเจวาติมพลูสุริยปัจจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพละสัตตระอาคูกปายาคามหาสหยาติพิยามุนาทตระถาจะอานาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโหมหานาโคโสภคสีมิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตราจิตราสุปนาอิติเตสามานามัง อาพยันตทานตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสีพุทโธ สันหหิวจาหิอุปหยันตรานาคาสุปันนาสรนังมะกันสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะ สามุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสติอิทิมโตยสสิโนกาละกัญชามหาปิสมาอสุราคณะ อสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทโนนิจิสหสตัจจะผลิปุตตนังสเพเวโรจนามกา สนังหิตวาเสนัง ลาหูพัตตปกาขมุงสมโยธานิปันทติภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเทโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยส ยสสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนนติวานิโนทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมังคูปริกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกิตาขัตนักขัตตานิปริกิตานิควาคูมันทวลาหกาวาสนุ วาสุนังวาสโวเสโถโสปคัส ปุรินทโททัสเสเตทัสสากยาสเพนนติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงมนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชละมัคขิสิขาราริวะอาริธกาจโรราชะจโรชาจะอุมมาบุพปัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจิกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวะสวัสเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนนติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมากิตถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเส ทัสเสเตทัสถากยาสเพนนติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสหะ โอทาตคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสตาสทามัตราหาราคัจฉามิสกาจายสัสสิโนนะ ทนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวิสติทัสเสเตทัสถากยาสเพนนติวันนิโนทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนัง เคมิยาตุสตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิติกาลามเสถาโชตินามาจาสวานะ นิมานาราติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสถากยาสเพนนติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงมนัง สัทเทติเทวนิกายาสเพนนติวนิโนนามันวเยนะอาคัตถุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินนะมะนาสวังทักขิโมคตรนาคังจันทวะอาสีตาติตังพรหมสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรสินติโสจะโสภคาสิมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมัตโทพิสมากายโยชสสิโส ทเสถะอิสระอาคูปัจเจกวัตวัติโน เตสจะมัชชโตอาโคอาคาหาริโตปริวาริโตเตสจะอภินกเตสินเทเทเวสพมเกมรเสนาภินกมิปันสะ กันหัสสะมันทิยังเอตคันทถะพันทถะ ราเคนะพันธมัตตโบสมันตาปาริวาเรถะมาโบมุจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหัสเสนังอเปสี ปานินาตระมหาหัจจะสรังกัตตวาเถระวังยถาปวุตโกเมโคธนะเยนโตสิวิชุโกตถาโสปุจจะทาวัตติสัน สังขุทโธอสยังวเสตัจจะ สัพพังอภิญญายะววิกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาพินกตาเตวิชานิสัพพโวเตจะอัตตปมะกรงสุตวาพุทธศาสนาวีตาระเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิทยุงสัพเพวิชิตังสัง สัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายะสัสสิโนโมทันติสาพุติหิสาวกาเตชเนสุตาติ